สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ อ่าเป็นรุ่น Honda Civic Dimension นะครับ ปี สี่ห้า นะครับ สองพันสอง นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง VTEC ไม่เคยแก๊สนะครับ เดี๋ยวไปชมสีรอบคันนะครับ สีรอบคันสวยๆนะครับ สีหลังคานะครับ ฝากระโปรง รถยังได้ติดติดเดิมบางอยู่นะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องสตาร์ทง่ายนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้หน้าท้ายเดิม หน้าท้ายเดิมนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ หน้าท้ายเดิม ไม่มีชนนะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ เครื่องเสียงเพราะๆครับ ไม่เยิ้ม แห้งๆ น้ำวนปกตินะครับ น้ำวนปกตินะครับ ความร้อนนิ่งๆนะครับ ขับทางไกลได้ครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์เย็น เลขไมล์นะครับ สองแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับ กระจกไฟฟ้าลงครบนะครับ ทั้งสี่บาน ขึ้นลงครบทั้งสี่บานนะครับ พับข้างไฟฟ้านะครับใช้ได้ทั้งสองบานครับปรับข้างก็ใช้ได้นะครับ ภายในสวยๆครับ ไม่มีแตกหัก แผงประตูสวยๆ อาร์คเดิมๆนะครับโรงงาน แผงประตูหลังนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ อ่าอันนี้ที่วางแก้วข้างหลังนะครับ ผ้า หลังคาสวยๆครับ อาร์คอยู่ครบนะครับรถไม่มีชนนะครับติดเดิมมากครับคันนี้สวย อืม ดูครับ ท้ายเดิมซ้ายขวานะครับ ไม่มีชนฝากระโปรงเดิมนะครับ ยางเดิมขอบยางเดิมครับ น็อตไม่ขยับ ไม่เคยแก๊สนะครับยางอะไหล่ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับ อันนี้เติมน้ำมัน แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าได้หมดนะครับ แผงประตูอีกฝั่งนะครับ เบาะ อาร์คประตูนะครับ อาร์คประตูสวยๆไม่มีชนนะครับ ประตูนะครับ ซอกอะไรเดิมหมดนะครับ อืม อาร์คเดิมๆนะครับ ภาษี หกเจ็ดนะครับหมดปีหน้า อันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ สี่ล้อ ยางดอกลึกๆนะครับ ใช้ได้อีก สองสาม ปีครับยาง ดูยังนิ่งๆนะครับ วิทยุ ใช้งานได้นะครับ วิทยุ ระบบไฟนะครับ ระบบไฟออกครบนะครับ ระบบไฟออกครบทุกจุด ช่วงล่างแน่นๆนะครับคันนี้ครับ ไม่ตกหลุมไม่มีดังนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า หก สี่ ห้า สี่ เจ็ด นะครับ แฟรงค์ครับ รถอยู่เชียงใหม่นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ คันนี้ตั้งไว้ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ขอบคุณครับ